โอเค
นะคะนะคะกล้องนี้นะคะ
เอาเอาข้างหลังเลยสักรูปไหม
ได้ครับดีครับอ่า น้องๆ
สมาชิกพรรคในการ เลือกให้กับพรรค ก็เชิญชวนนะฮะพรรคการเมืองอื่นๆถ้าคิดว่า จะมาแสดงความคิดเห็นต่อสมาชิกพรรคประชากรไทย
วันนี้เนี่ยผมคิดว่าพรรคประชากรไทยก็คือแชมป์เก่า ของกรุงเทพมหานคร เราต้องมุ่งส่งเสริมทุกกิจกรรมนะครับเพื่อให้กรุงเทพเป็นศูนย์กลางเกี่ยวกับครีเอทีฟก็ได้ มาใช้บริการกทมคนทำงานกะที่สองคือเข้างานสี่โมงเย็นออกงานเที่ยงคืนก็ต้องลางาน
เขาผู้ชายเขาจะเชิญนักข่าว
ครับ ประธาน เอ่อเขาเรียกอะไร กลุ่มธุรกิจบันเทิงและการสื่อสารของ อ๋อ อ๋อทำแบบนี้แล้วทำธุรกิจอะไรครับทำหน้าอะไร สวัสดีครับสวัสดีขายดีไหมครับ นี่กาแฟที่เท่มากนะมีไฟวิ่งเลยนะ ครับจะเรียกผมเลยนะหมายเลขสิบนะครับขอบคุณครับ อันนี้ธุรกิจสื่อ Select ที วี Solution เห็นไหม ย่านนี้จะเป็นย่านของสื่อหมดเลยนะครับ เป็นประธานใหม่ใช่ไหม Select